สวัสดีครับก็สุกี้แม่ค้าครับ วันนี้อยู่กับผมทีมครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำเอ่อมอนอะไรก็ได้ต้องเป็นไฟครับ มันเต็มอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็ คราวนี้ต้องพึ่งตัว เอ็ม นะครับ เนี่ย <coughs> อ่ะ ก็ไอนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ วิธีการทำครับ คือ ให้เตรียมยากันไฟครับ จะเป็นยากันไฟแบบปลาปลาอย่างเดียวนะครับ แล้ว แบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ย พอได้แค่สองอุปกรณ์นะครับ หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดที่ตัว เอ็ม แล้วก็มากดตรงดาบกับที่ขุดนะครับ และ อืม กดตรงที่ผมกดอะไม่รู้อะไร เอ้ย ไม่ใช่ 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 อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ เตรียม เราต้องเตรียมตัวที่เราอยากจะไอ้นั่นก่อน อยากจะให้กลายเป็นไฟนะครับ อย่างผมเลือก เอ็ม พี ซี ครับ แล้วก็ วาง เอ็ม พี ซี ไป แล้วก็ปาไว้ล่วงหน้า ปาไหนก็ได้ครับ ปานี้ก็ได้ แล้วก็ กดตรง ท้ายสุดหรือเปล่า ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ครับ กดตรง เออ แป๊บนึงนะ หนึ่งสอง กดที่ กดอันที่สามครับ แล้วก็ กดตรงแบบ พอระวังไข่ที่เราจะ ให้มันเป็นไฟ แล้วก็กดอันที่เราอยากให้มันเป็นไฟ ผมเมื่อกี้ผมเลือก เอ็ม พี ซี ใช่ไหมครับ ผมก็กดไป นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับ เป็นตัวอะไรก็ได้ แต่ขอให้มีชีวิต นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ